สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Point Blank นะฮะเนื่องจากเราเล่น Point Blank ออฟไลน์มากไปนะก็เลยคิดถึง Point Blank แคขึ้นมานะครับผม โอเคฮะเราจะมารีวิวปืนเออ kit นี่นะผม kit Super V Garena นะครับผมเป็น kit Garena นั่นเองนะครับ เดี๋ยว kit นี้จะเออ รอ kit นี้มันหมดไวแล้วแล้วก็มารีวิว kit นี้นะครับผม อ้าวตัวละครเราดึกชั่วโมงเองซื้อเพิ่มกันแล้ว เออ เออตัวนี้นะ เออนะฮะ <coughs> เรื่องไอเทมนะผมจะใช้แค่นี้นะ อันนี้มันอาจจะหมดวันนะผมผมจะใช้แค่นี้ก็พอนะฮะ แค่ความไวของผมนะผมไม่เอาอะไรบ้างนะฮะโอเคเราไปดูอ่านะตอนนี้เราก็อยู่ด่านบันดิ้งฮอนะ ตอนนี้มีไก่หลายตัวเลยเนี่ยมันปั๊มกันนะสองคนนะผมผมก็เข้ามาช่วยไอ้ยศ ยศขีดเนี่ยนะ ไอ้เชี่ย ช็อตไปแล้วนะที่เหลือฮะอุ้ย เนี่ยผมเป้านี้ไม่ค่อยถนัดนะผม ไป นี่นะ ผมเป็นหัวหน้าแคนนะผม แบบ โอเคฮะสงสัยผมต้องไปถ่ายที่เออการวอลแคนนะโอเคครับเดี๋ยวเจอ โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ในสตู การวอลแคนนะผม <coughs> ป่วยไม่ค่อยสบายเล่นไม่ค่อยเก่งเลย เป็นตัวที่โหดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเอาไม่ได้ครับเอาไม่ได้เอาไม่ได้ เอ้ยใคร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 เอ้ย เอาเหรอ เอาชิบหายเอ้ยโอเคอ่ะ มันเป็นไงหมดวะ หายไปหมดวะ อุ้ยเชี่ย เอ้ย โอเคครับ เออ โอ้ยเชี่ยยิงไม่โดนเลย ไอ้เชี่ยว้าว ไอ เออ ไม่ได้ครับ ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ย โอเคแล้วเก็บมาแล้วนะ เฮ้ย อุ้ยตกใจหมด Oh my god Oh my god
Double kill. Triple kill. Chain killer.
Yeah. โอ้ยเฮีย โอเคครับ What ไม่มีใครเลยวะ พี่เมย์คิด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 กันได้แล้ว เฮ้ยเอาไอ้เฮียแม่งหมดที่โอเคครับ ไหลวะเนี่ยขายแม่งเทพประสัตว์ ไม่ได้ครับแคนเราเดียมน้ำเรือครับ แคนมันกระจอกครับ เอาไอสัตว์นี่ โอเคฮะ สัตว์เอ้ย ยิงมันไปยังไงฮะ อะไรวะเนี่ย อุ้ยเฮียยิงปืนกู โค้งตายอ่ะแค่นั้นมีแต่ปืนที่เฮีย โอเคครับ เอาจริงละ เอาไงเอาไงดีเอาไงดี สัตว์เอ้ย สัตว์พ่อโอ้ย สัตว์เอ้ยพวกนี้แม่งเกลียดแม่งชิบหายเลย เริ่มเป้าใหม่แล้วครับ <laughs> จะลองใช้เป้านี้ดูอะ ห้อง ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจ สัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บแขนเจ็บแขน หน้าเป็นร้อย ที่หนึ่งแขนเรานี่มันจะเก่งแนวโตเนี่ย ใส่ไม่งแต่ผม สั่งเถอะ อีชิตกใจ
Double kill.
เรียบร้อย โอ้ยเหี้ย นี่คือว่าการละไปอ่ะอ้าวกูกลับเองเลยเฮ้ย กูเครียดกับมึงจริงเลย พวกนี้หาเนี่ย โอ้ยเหี้ยตกใจใครยิงตูดวะโอ้ยเหี้ยเนี่ยอะไรแล้วกูเกลียดจะพัดเออ เพิ่งกากแขนอยู่เพิ่งกากนี่เป็นครั้งแรกเลย โอ้ยกูตายเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยการวอลแคนนะ ตายเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลย โอ้ย พองเลย เฮ้ยแม่งยิง ยิงกินนั้นกินนั้นแม่งก็ไม่ตาย กินปองมันปองกลมอะลองใช้ดู เออ เออ สัตว์เอ้ย เอ้ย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 ไม่ไหวแล้ว อุ้ย อุ้ย ไอ้ เฮ้ยพวกนี้มันจะเป็นอะไรมากวะ ไม่ไหวแล้วนะ นี่ก็เต็มขีด กากไอ้เนี่ย ใส่ต้องขึ้นไปจากข้างบนละ กระโดดวะ กระโดดวะ เฮ้ยเขียนได้ไงวะ เฮ้ย ผมมองครับผมมองครับ อยู่แค่แบบไม่ได้มองเห็นครับ เกมแพ้เลยฮะ ที่หนึ่งของทีมมันนะครับผมมองนะครับผม ไปเลยนะครับผม แบนไปก็แค่นี้ครับ อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยนะฮะ ผมมองแล้วสองแดนมันเลยฮะ หนึ่งแดนครับผม กูไม่รู้อะกูบอกไม่มาเตะแต่กูเป็นหัวหน้าแคนอะ <laughs> ลา ไปเลยเยี่ยมมองเอ้ย โกากว่ะ ดู อ้าวหมดแล้ว เออไว้ก็ตีนะผมโอเคฮะมาครับ อย่า ไม่ได้ด่านที่จบจะไปแล้วเนี่ย ไม่รอนะหมด อุ้ยโอเคป่ะลุย ลุย บุก เออ เออ เออช็อต วางเลย
Bomb has been planted.
เออแหละ เออ ไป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  อืม โอ้ยเยี่ยมเบสมันเหลือคนเดียวครับ ไม่รอดครับผม <laughs> ไปเลย Yeah. อืม โอ้ เจ็บเลยกู อุ้ยสัตว์เอ้ย โอเคนะครับผมมาวิ่งละ เฮ้ย เออไวเตอร์นะฮะ ฟันตูดได้เลย ไอสัตว์แม่งมันตี เออไม่วีนึงแล้วครับ ตอนนี้เราจับได้ว่า ทีมเรามีโปรนะครับผม จับได้ว่าไอ้ที่หนึ่งทีมเราอะผมบอกนะครับผม โอเคครับ เวลา บุกโอ้ยเชี่ยตกใจหมดโอ้ย เหี้ยเบเชต ที่หนึ่งแค่เรานะโปรโม เราจะบุกมาทางนี้บ้างนะ ไอสัตว์เอ้ย ไปวินต่อไปฮะโอเคนะครับผมจะจับได้ว่าไอคนนี้มันโปรนะครับผมไอนี่นะฮะ โปรมองนะฮะ อ่าก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้กับปืน Kriss ซุปเปอร์เกลียนนะฮะ Garena นะครับผมจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ